อ้าวบูชิทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อกำลังจะปิดกระเป๋าแต่ว่าซิปแตกกระเป๋าขาดด้วย ถ้าสมมุติว่าฝนตกใส่แย่แน่เลย
จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อ๋อ คิดออกแล้ว เอาวิธีนี้ดีกว่าเนอะ
ฮะ กล่องนมกับกล่องเนี่ยนะ จะเอาไปทำยังไงเหรอ
ก็เมื่อกี้อะบูชิบอกใช่ไหมว่าบูชิเนี่ยไม่อยากให้กล้องบูชิอะโดนฝน เพราะว่าถ้ามันโดนฝนแล้วเนี่ยมันจะทำให้กล้องเนี่ยชื้น แล้วเมื่อชื้นเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายได้ใช่ไหม ดังนั้นพี่ว่าเนี่ยเราเลือกใช้กล่องนมเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบเนี่ยดีมากเลยนะ เพราะว่าภายในองค์ประกอบของกล่องนมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหลาย ๆ ชั้น แล้วมันจะมีอยู่ชั้นหนึ่งชื่อว่าชั้นโพลีเอทิลีน ซึ่งชั้นโพลีเอทิลีนเนี่ยมันจะ ทำหน้าที่ป้องกันความชื้นจากภายนอกเข้าสู่ภายในได้ยังไงล่ะ
สเต็มคืออะไรเหรอพี่ซิน
สเต็มก็คือการนำองค์ความรู้วิชาการของศาสตร์ทั้ง 4 ซึ่งได้แก่วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์ มาเชื่อมโยงและบูรณาการเข้าด้วยกันยังไงล่ะ
แล้วกล่องนมมันเกี่ยวข้องกับสเต็มยังไงเหรอพี่ซิน
อย่างแรกเลยนะคะก็คือตัว S หรือวิทยาศาสตร์ ก็คือเราจะใช้ชั้นอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยมาเป็นตัวช่วยในการกันแสงแดด แล้วก็เป็นฉนวนในการกันความร้อนค่ะ 2 ก็คือเราจะใช้ความแข็งแรงจากชั้นกระดาษ มาช่วยรองรับแรงกระแทกจากภายนอกค่ะ ก็ 3 นะคะ เราจะใช้ชั้นโพลีเอทิลีนมาเป็นตัวช่วยในการกันความชื้นจากภายนอกค่ะ แล้วก็ยังช่วยในการรักษากล่องให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือตัว T หรือเทคโนโลยีนะคะ ก็คือจะเป็นการค้นหาแล้วก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกล่องนมค่ะ แล้วก็จะเป็นการประยุกต์ใช้กล่องนมเนี่ยมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือตัว E หรือว่าวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการออกแบบขนาดแล้วก็คำนวณความหนาเพื่อให้ช่วยป้องกันความชื้นได้มากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะก็คือตัว M หรือคณิตศาสตร์ก็จะเป็นในเรื่องของการคำนวณขนาด ความหนาแล้วก็ปริมาณของกล่องนมค่ะ
พี่ซินการที่เรา เอากล่องนมเนี่ยมาทำนวัตกรรมเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างเหรอ
ก็คือจากเดิมเนี่ยเมื่อเราดื่มนมเสร็จเนี่ยเราก็จะทิ้งให้มันกลายเป็นขยะใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเมื่อเราเนี่ย นำกล่องนมเนี่ยมาทำเป็นนวัตกรรมมันก็จะได้ประโยชน์ก็คือ 1 จะถือเป็นการลดขยะ 2 ก็คือจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขยะ 3 ก็คือจะเป็นการประหยัดและใช้ทรัพยากรเดิมให้คุ้มค่ามากที่สุดยังไงล่ะ
แล้วมันต้องทำยังไงล่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีทำกันเลย
1. กล่องกระดาษแข็ง 2. กล่องนม UHT 3. แผ่นโฟม 4. ผ้าแดง 5. ลิ้นที่ตัดจากกระดาษแข็ง 6. ตะปูหัวร่ม 7. ปืนกาว 8. กาวแท่ง
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัดด้านข้างของกล่องนะคะ เพื่อทำเป็นปากกล่องใส่กล้องค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็นำกล่องนมที่เราได้ไปทำความสะอาดแล้วก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาผ่าครึ่งนะคะ เพื่อที่จะติดด้านในของกล่องของเราค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำกล่องนมที่ติดกาวร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปติดด้านในของกล่องนมนะคะ ค่ะเราก็ติดลงไปเลยนะคะ เราต้องหันด้านที่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์ออกนะคะ เพื่อที่จะให้มันกันความชื้นจากภายนอกเข้าไปสู่ภายในได้ค่ะ ค่ะเมื่อติดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยนำกระดาษแข็งที่เราเตรียมมาเนี่ยไปติดกับกล่องนม เพื่อที่จะนำไปเป็นลิ้นของกล่องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำลิ้นของเราเนี่ยไปติดกับกล่องของเราเลยนะคะ ค่ะมันก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยมาตัดโฟมตามขนาดของกล้องถ่ายรูปของเราเลยค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราก็จะใช้กล่องโฟมเป็นจำนวน 4 แผ่น โดยที่เราจะตัดเพียงแค่ 3 แผ่น ส่วนอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยเราจะไว้เป็นฐานรองนะคะ โดยวิธีการใส่นะคะ เราก็จะใส่แผ่นที่เราไม่ได้ตัดลงไปเป็นฐานรองก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆใส่ชั้นอื่นๆตามมาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำผ้าแดงที่เราเตรียมมาเนี่ยมาตัดตามรอยโฟมที่เราจะใส่กล้องเลยค่ะ เพื่อใช้ปิดแผ่นโฟมนะคะ ค่ะเมื่อตัดออกมาแล้วนะคะ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำผ้าที่เราตัดมาแล้วนะคะ ก็วางไว้บนโฟมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำตะปูหัวร่มนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ ทั้ง4มุมนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้วของกลุ่มเราค่ะ และที่สำคัญนะคะ จุดเด่นของงานชิ้นนี้ก็คือ1เนี่ยจะเป็นการลดปริมาณพลาสติกในการผลิตกล่องกันความชื้นค่ะ2ก็คือจะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ และ3ก็คือความแข็งแรงของกล่องเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อความปลอดภัยของกล้องนั่นเองค่ะ
จริงเหรอพี่ซีนงั้นแสดงว่ากล่องนมมีประโยชน์มากๆงั้นคราวหลังน้องจะไม่กินกล่องนมอีกแล้ว